ที่12เอวะวามีสุตังเอกังสมยังภะควาคะยาอย่างวิหารติขยาสีสีสัตทิ่งพิขูสหัสเสนตตรักโหภะควาพิกูอมันเตสิสัพพังพิกเวอทิตตังกันจับพิกเวสัพพังอทิตตังจักขูพิกเวอทิตตังรูปาอทิตตจักขูวิญญาณังอทิตตัง จะคูสัมผัสสวทิตโตสมัมยำปีทางจะคูสัมสจะคูสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังทุกขังสุขังวาทุกขาวาอาทุกขามาสูขังวาตัมปีอิทังตังเอเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัดคินาโทสัตคินามูหัตคินาอาทิตตังชาติยา ชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุขินทุเขหิโทมณสสหิอุปยาสหีอาทิตตันติวาธามิโสตังอาทิตตังศัทธาอาทิตตาโสโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยามปีทางโสตสัมผัสสะปัจจาอุปชะติ เวทยีตังสูขังวาทุกขังวาอุทุกขมะสู่ทังอุทุกขมะสุขังวาตัมปิอธทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคัตกินาโทสักินาโมหัตกินาอทิตตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหีโทมนัสเสหิอุปยา เศหิอาธิตันติวาทามิทานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังสมคานะสมผัสโสอาทิตโตยามปิทังคานะสมปัสสะปัจชะอุปัชติเวทจะเวทยิตังสู่ขังวาทุกขาวาทุกผัสทุกขามาสู่ผังวา तंप अतिक अति अतिशिना मोहर्ख अति शमनेरीथ तुखे थोम नेह उपयासे अथि तंप व ชีวะหาอาทิตตารักษาอาทิตตาชีวะหาวิญญาณังอาทิตตังชีวะหาสัมปัตโสอาทิตโตยำปิทังชีวะหาสัมปัสสะปัจจยาอุปัชชกติเวทะยิตังสู่ขังวาทุกขังวาอวะอาทุกขะมะสู่ขังวาตามเปียอาทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังราคัดขินาโทสะขินาโมหันขินาอาทิตตังชยาติชรามะระเนนะโสเกหี ปาริเทเวหิทุเขหิโมธรรมะโมมะนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัชามิกายูอาทิตโตพุทธพาอาทิตตากายะวิญญาณังอาทิตตางยะกายะสัมปัตโสรอาทิตโตยำปีทางกายะสัมผัสสัพจยาอุปัชติเวทายิตัง สุ่ขังวาทุกขังวาอัตุขามาสุ่ขังวาตัมปีอธทิตตังเกนะอทิตตังอาทิตตังราคัสกินาโทสกินาโมหันกินาอทิตตังชยาติชรามรเนีนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิทมะนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตตังติวัฏามิมโนอาทิตโตธรรมาอาทิตตามโนวิญญาณังอทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโต ยำปิทางมโนสัมผัสสปัชยาอุปัชติเวทยยตังสู่ขังวาทุกขังวาอทุกขะมาสู่ขังวาตามปีอาทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังราคัดคินาโทสักคินาโมหัตคินาอาทิตตังชยาชาติยาชรามะระเนณะโสกีหีปริปาริเทเวหีทุกขุยทุกขเขหี โทมนสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติทวามิเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวกโกจะขูสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจะขูวิญญาณีปีนิพินทติจะคูสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางจะขูสัมผัสปัจชยาอุปัชติ เวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขะมะสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติโสตัสมิงปีนิพินทติสถีสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตภเสปีนิพินทติยามปีทางโสตสัพพันสัพพัทยา อุปัชติเวทายิตังสุขาวาทุกขาวาทุกขะอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติคานัสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติญานาคานาวิญญาณนปีนิพินทติคานาสัมพันธ์เศษปีนิพินทติยามปิทังคานสัมผัสสปัจทยาอุปัชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขาวาอาทุกขามะสุขังวาตสงปีนิพินทติชีวะหาวยญาณิพินทติราเสสุปีนิพินทติชีวะวิญญาณีปีนิพินทติชีวะหาสัมเพสเสปีนิพินทติสพปิตังยำปิยำปิดทางชีวะหาสัมผัสสปัชยาอุปัชติเวทะ ยิ่ตังสุขังวาทุกขังบาอทุกขะสมุตอาทุกขามะสู่ขังวาตัดสมิงปีนิพินทติกายัสมิงปีนิพินทติโพัพเปสุปีนิพินทปีกายาวิญญาณีปีนิพินทติกายสามัสเสปีนิพินทัตติยำปีทางกายะสัมภัสัพพัญญาอุปัชติเวทยา วัยทายตังสู่ขังวาทุกขังวาอาทุกขะมะสู่ขังวาตัดสมิงปีนิพินทติมานาสมิงปีนิพินทตติทมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณีปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติสัมปีทางมโนสัมผัสจะปัชจยาอุปัชติเวทายตังสูขังวาทุกขังวา อัทุกขะมะสูขังวาตัสมิงปีนิพพินทตินิพินทางวิวราชาติวิราคาวิมุตมติวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีณาชาติบุศิตังพรหมะจาริยังกาตังกรณียังนาบรังอัดขังตาญาติประชานาะ ตีติอิทะมะโวจาพักวาอัตมนาเอภิกูพัควาตโตภาสิตังอภินันทุงอ,อิสมิงจาปานะเวยาการณสมิงพายะมาเนตัสะพิกุสหัสะอนาอนุปทายะอาศีอสเวหิจินตานิวิมุตจิตสูปิ บทที่13บสาเอวามสังเอกรังสมยังพระกวาภารานาสียังวิหารติอิสิปเตนะมิคทาเยตระโขพระกวาปัจจวิคีเยพิกุอามันเตสิรูปังพิกเวานัตตารูปังรูปัจจหิตทางพิกเวอตาอภิวัสนินัยิทางรูปังอภาทายะสังวัตเตยะ ลาภเพธาจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาหัสีติจสมาจกโหพิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภัสยะสังวัตติติจาตนาจัรับัติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาหัสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหีทางพิกขเวอัตราอภิอาภวัส อาภาวิสสานนยิทางเวทนาอาพาทายาสังวัตเตยาลรับผีทาจาเวทนายาเอวังมีเวทนาหุนตุเอวังมีเวทนามาอโหสีติยัสมาจักโคพิขเวเวทนาอนาตัตตตัดสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตตีนาจารับพาติเวทนายะเอวังมีเวทนาหนตุเอวัง มีเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิบทางพิกเวอัตตาอภาวิสานิยะทางสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยลเพถาจะสัญญายะเอวมีสัญญาหุ่ตุเอวมีสัญญามาอโหสิติจะสมาจะโคพิกเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอภาทายะสังวัตตินาจะลบภาติสัญญายะเอว วังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจหีทางพิกเวเอตอัตราอาภวัตสังสนณทิณยิทางสังขาราอาภาทายะสังวัตเตยุมลับพทะจะสังขารีสูเอวังเมสังขารีสังขาราโหตุเอวังเมสังขาราอ เสศุนติยสมาจากโคภิกเวสังขารานัต,ตาตาสมาสังขาราอาทาพายะสังวัตตันตินาจารพติสังขารเรสุเอวังเมสังขาราุหตุเอวังเมสังขาราเมอเหศุนติวิญญาณังนัตาวิญญาณจะหีฮทางภิกเวอัตราอภิวัตสนายิทาง วิญญาณนงอาภาทายาสังวัตตยะาลับเพ็ทะจะวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังหหนตุเอวังเมวิญญาณนางมาโหสีติยศมาจะโคภิกเววิญญาณังอนัตตาตัดสมัยวิญญาณนางอาภาทายาสังวัตตินะาจะรับปติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังหหนตุเอวังเมวิญญาณนางมาโหศีติตังกิง ตังกิงมัตถกาสภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจังวาอนิจังพันตียมปานานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาทุกขังพันตียมปะนานิจจังทุกขังวิปาริณาธรรมังกันลังนนตังสมนุปัสสีสีตุงเอตังมหามะมะอโสหามัสมัิสมิเอโสมีอัตติโนเอตังกะพันเต ตังกิงกวัชถาภิกวีวทธนานิจาวาอณิจาวาตีอณิจาพันตียัมปานานิจังทุกขังวาตังทุกสูทุกขังวาตังสุขังวาตีทุกขังพัน,พนตนนังทุกขังพันตียัมปานานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกันลังนุตังสมะนุป,ปัสสิตุงเอตังมะมะเอ เอโสหะมัตมิเอโสเมตตัตตาตินโนหิตังอันเตตังกิงมชัชถะพิกเวสัญญานิจังวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยามปานานิจังทุกขังวาตังทุกสุขังวาติทุกขังพันตียามปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกันลังนุตังสมะนุสัง สมนุตปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมะเอโสหามัสมิเอสโสมีอัตตาตินโนเอตังพันเตตังกิงวัชชมัตะมัตยะะ,ะพิกเวสังขารานิจังวาอนิจังวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยมปนานิจังทุกขัง วาตังส so, ุขังวาติทุกขังพันเตอยัมปนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกัลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสมีอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัชมัทยะถะภิกขวีวิญญาณังนิจจังวา อนิจจังวาอนิจจังวาพันตียมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันตียมปนานิจจังทุกขังวิปารินามาธรรมังกันลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหะปิกเว ยังกิจิรูปังอตติตนาคตปัจจุปนังอาทตตังวาพหิทธาวอราลิกังวาสุขสุขุมังวาหินังวาปินังวายันทุเรสันติกวังสัพังรูปังเตนังมะมะเนโสหามัสมินะมีโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัม มัตปัญญาะทะพันธงยากาจิเวทนาอิอติตานาคตะปัจจูปนาปัจชตาวาภพาหิทาวาโอราดิกาวาสักุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะเนโซมหะมัสมินะเมโซอัตติเอวะเมตัง ยะถาภูตังสัมปม,มัชชายะทพพันธังยากาจิสัญญาอติตานาคัตตะปัจจุปันานนอัจช,ชตาวาพหิทธาวาโอราริกาวาสุขมุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสภาสัญญาเนตังมะมะเนสมะเนสหะมัสสมิง นาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัพพันตังเยเกจิสังขาราอตติตานาคตาปจจุปนนาอัจฉตาวาภิททาวาโอราลิกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวาเยรูเทสันติเกวาสเพสังขาราเตนังเนตังมะมะเนสุหะ มัสมิณเมโสอาต,ตาติเอวัมเอวัเม,มตังยะถาภูตังสำมัปปัญญาะทัพันธังยังกิจวิญญาณังอติตานาคตะปัจจุบาปนาอัจจังอัจจังตังอัจชตังวา ขะหิตาวาโอราลิกาวะสุขุมสุขุมังวาหินาวะปนิตังวานทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสสมิเนเนโสเนโสหามัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญาทะพันธังเอวังปัตสังภิกขเวสุตตวาอริยะสาวะโก รูปสมิงปีนิพินทติเวทนายะปีนิพินทติยันสัญญายาปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทางวิรัชชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตามีติ ญาณังหูติขีนาชาติุสิตังปรมจาริยังกาตังการณียังนาปรังอัตถิตายาติปชานาติติยธรรมโบจักพักวาอัตตมานาปัจจวัคขียาภิกข,พขุพคกวาพาสิตังอภพินันทุงอิมัสสมิตจปะปนะเวิยาการณัเสมิง พัญญามาเนปัจจวัคคียานังพิกูนังอานุปปาทายาสาเวหิจิตตานิวิมุตติสูติ